สวัสดีครับผมมาอยู่กับพวกเรา ในช่องช้างไทยโชว์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูความหล่อของ ลูกพ่อเบิร์ดอีกสองเชือกนะครับ อันนี้น้องซันเดย์ครับผม น้องซันเดย์ครับ อายุน่าประมาณเจ็ดแปดขวบแล้ว อันนี้น้องตะวันฉายครับ อ้าว ตะวันฉายน่าอยู่ประมาณสัก หกปีน่าจะได้ครับ นี่ครับความหล่อ ซันเดย์งายาวกว่านะ เอา เดี๋ยว งายาวงาแหลมครับ น้องตะวัน งาจะออกใหญ่ แต่แม่เขาใหญ่ทั้งคู่นะครับสองเชือกนี้ ใหญ่มากแม่ เป็นนักแสดงทั้งคู่ครับผม แต่ตอนนี้ ปิด โรงแสดงมหรสพปิดเลยไม่ได้ทำอะไรกินหญ้าเฉยครับ ไม่กินไม่อยากกิน เอาเอา นี่ครับงาใหญ่งายาวครับตัวนี้ ตะวันฉายครับ เดี๋ยวครับ อันนี้ซันดี้ครับ อันนี้งาไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยยาวแต่แต่ยาวครับไม่ค่อยใหญ่แต่ยาวสวย สวยทั้งคู่ครับเชือกนี้ นี่ครับ พ่อไม้ครับ ขาใหญ่ประจำซุ้มครับโอ้ยพ่อไม้เพืองพ่อไม้เมือง พ่อของน้องออนครับ น่าจะ ลูกน่าลูกเยอะยี่สิบกว่าเชือกน่าจะได้ครับ นี่ซีดอครับผม พลายยิงรวยครับ นี่รูปหล่อครับ ยิงรวย ช้าง ไม่มีงางาไม่มีงาสั้นงาเขาเรียก ช้างดอครับ นี่ครับ สวยครับสวย สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว ครับ ครับ กินอยู่นะครับไม่ใช่ควานเขานะครับไม่ค่อยสนใจ สวยครับนี่สวยครับสองเชือก อยู่ด้วยกันครับเหมือนฝาแฝดครับ ความเมื่อก่อนควานดักก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันเลยสองเชือกนี้ นี่ดูความรอไปเลยนะครับ อ้าว เป็นช้างท้องอีกหนึ่งเชือกนะครับน้องใบเตย ใกล้แล้วปลายเดือนก็ น่าจะยี่สิบสอง น่าจะสบเต็มสองปีครับปลายเดือนใกล้จะคลอดแล้วครับ น่าจะคลอดก่อน แม่น้องออน นี่น้อง ใบเตย ไม่ใช่ใบเตยอาสยามนะครับอันนี้ใบเตยเฉยๆนะครับ สวยครับสวย เป็นน้องสาว ติดกับ ช้างที่ใช้ชื่อจังหวัดครับ เป็นตั้งชื่อช้างครับนี่น้องสาวเขาครับ น้องสาวติดกันเลยนะครับ น้องใบเตย มีน้องอีกสองเชือก สามเชือกครับ เหลือสามเชือกเชือกหนึ่งอยู่กับแม่ครับ ครับผมนั่นรูปหล่อครับ พลายมุกครับ พลายมุกพลายมุกอ่าดูไกลสักหน่อย ปี๊ด ไอ้เฮ้ยกินสบายใจนะครับ พี่มุกของเรา น้องใบเตยเล่นกินน้ำสบายใจครับ ท้องไม่ค่อยใหญ่นี่เป็น ท้องท้องเชือกที่สองเนาะ เชือกที่สองเชือกที่สามไม่มั่นใจครับลูก นี่ใกล้จะออกแล้ว เห็นเขาว่ายี่สิบ ยี่สิบยี่ยี่สิบสองเต็มประมาณปลายเดือนนี้นะครับ น่าจะออกประมาณปลายปลายเดือน เป็นเตรียมการเตรียมงานรอถ่ายรูปไปแล้ว อันนี้น้องสาวครับครับน้องสาวเขา น้องใบเตยน้องสาวใบเตยครับติดกันเลยครับนี่โจโจ้กับใบเตย พี่ชายเขา ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ สวยครับสวย น่ารักครับในลูกเขาก็น่ารักครับลูกเขาที่ แยกออกเป็นช้างงาเหมือนกันครับ ช้างงาสวยครับ นี่น้องโจโจ้ นะฮะน้องมุกเราครับยินโยกสบายใจเลยครับ กินกินอิ่มแล้วครับโยกได้ครับอิ่มแล้วโยกได้ครับ นี่ต้นกล้วยเขาไปมาไว้เสริมครับฟานเขามาไว้ ลายมุกของเราครับ นี่จะงายาวเป็นพิเศษครับ ซันเดย์ ขนาดยังไม่โตนะครับนี่ ยาวเฟ้ยเลย เอาแล้วครับ ยาวได้สวยด้วยครับ นี่ เอง สวยครับเชือกนี้ ประมาณเออวันนี้ วันนี้เขาว่าแถลงข่าวตั้งชื่อน้อง ชายนาโนเนาะ ไม่รู้เขาจะได้ชื่ออะไรครับ นี่ไม่ได้ติดตามข่าวเลยครับ น้องชายนาโน นะฮะ กินน้ำสบายใจครับผม โอเค นี่โยกแล้วสบายใจเลย ท้องกลางท้องป่องนะครับ สวยครับสวยสวยทุกเชือกครับ นี่ครับน้อง โจโจ้ครับหรือว่าโน นี่ เออนี่ของเราครับนี่ ติดตามชมได้นะครับไม่ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ค่อยได้ลง เน็ตไม่ความแรงไม่ค่อยมี ลงมันช้าครับ
เจียวเจียว
โอเคครับผม
โจเนี่ยโจ
เราจะพยายาม ลงเรื่อยๆครับ
โจโจ
สำหรับไอช่องของเรา บางคนบางท่านไม่ค่อยรู้จักเนาะเพราะว่าช่องช่องน้องใหม่ครับ ช่องเราเป็นช่องใหม่ช่องทางช้างไทยโชว์ของเรา เริ่มไม่ได้ไม่นานนะ สำหรับเอ่อผมเลี้ยงน้องออนนะครับชื่อพังน้องออน นู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พังน้องออน เป็น เป็นลูกพ่อไม้เมืองเนาะ พ่อไม้เมืองซึ่งเป็นลูกชายของพ่อเบิร์ด น้องออนก็จะเป็นศักดิ์เป็นหลานพ่อเบิร์ดนะครับ ไม่ได้เป็นลูกพ่อเบิร์ดนะครับเป็นศักดิ์เป็นหลานครับเพราะว่าพ่อเขาชื่อไม้เมือง พ่อเนี่ยนะพ่อเขาฝั่งนู้นนะ งายาวๆฝั่งนู้น อ่าพ่อไม้นะครับ เป็นพ่อของน้องออนครับ เพราะว่าไม่ใช่พ่อเบิร์ดนะครับ ศักดิ์ก็เป็นหลาน หลานกับปู่เนาะปู่เบิร์ด โอเค ตรงนี้ปิดมหรสพอยู่นะครับ แต่ ก็จะลงเรื่อยๆครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สำหรับช่องช้างช้างไทยโชว์ของเรานะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณมากๆครับผม ไม่ว่าจะทาง YouTube ทาง TikTok และก็ทาง Facebook ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ